สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่อาชีวะค่ะ มอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์แก่วิสาหกิจชุมชน พื้นที่เขื่อนสิรินธรค่ะ ยกระดับอาชีพเศรษฐกิจฐานรากสู่ความยั่งยืน เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมกับนายประเสริฐศักดิ์เชิงชวโน รองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.โดยดร.นิรุตบุตรแสนลี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา และคณะผู้บริหาร ครู อาจารย์ นักวิจัยของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงพื้นที่ติดตามผลพร้อมส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ให้กับวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานในบริเวณรอบเขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนาในมิติเชิงพื้นที่ของวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานี ร่วมกับเครือข่ายโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งมีสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมจากครูและนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ เพื่อมอบให้กับวิสาหกิจชุมชนจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ชิ้นงาน ทั้งนี้การดำเนินการขับเคลื่อนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อชุมชนนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณอุดหนุน จากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมค่ะ ทั้งนี้เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรม ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นการทำกิจกรรมจิตอาสา โดยการนำนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์มาส่งมอบให้กับวิสาหกิจชุมชน ในบริเวณรอบชุมชนเขื่อนสิรินธรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อชาวอาชีวศึกษา สำหรับทางด้านดร.นิรุตบุตรแสนลี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการดำเนินการดังกล่าวนี้นะคะเป็นการนำองค์ความรู้ด้านการอาชีวศึกษาที่ผ่านการบูรณาการในด้านต่างๆและกระบวนการสังเคราะห์แนวคิดการแก้ไขปัญหาจากการประกอบอาชีพการคิดเชิงสร้างสรรค์เพื่อช่วยสร้างและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ซึ่งเป็นการดำเนินการที่สำคัญในการพัฒนาและยกระดับอาชีพของชุมชนสังคม ให้ส่งผลต่อการหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง มีการกระจายรายได้อย่างทั่วถึง เป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับเศรษฐกิจไทยในอนาคต สอดคล้องตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติอีกด้วยค่ะ